สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva-Tz นะครับ ใน playlist ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ แล้วก็อยู่ในซีรีส์วัยรุ่นสร้างตัวครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเมืองอโยธยาชั้น สอง ครับ เราจะไปฟาร์ม Destroyer Armor จากยักษ์กันครับผม ซึ่ง Destroyer Armor นะครับ มีคนรับอยู่ที่พอนเทล่าชิ้นละ ห้าร้อยห้า เซนี่ครับ monster ยักษ์ก็หน้าตาแบบนี้ครับจะมีเลเวลอยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบสาม ครับผม ที่ drop ก็จะเป็นดั่งที่เห็นครับ จุดประสงค์เราจะไปล่า Destroyer Armor ตัวนี้ครับผม และถ้าได้อย่างอื่นมาก็ถือว่าค่อนข้างจะมีราคาสำหรับดาบแล้วก็ chainmail เนาะ ส่วน Mystic Rogue Runestone เนี่ยขายได้ หนึ่งร้อย เซนี่ครับ มีคนรับที่พอนเทล่าเช่นกันและนอกจากยักษ์แล้วนะครับ ยังมี monster ที่ชื่อว่ากระหังด้วยเลเวล เจ็ดสิบ drop ของตามนี้เลยครับ ก็ค่อนข้างจะพอมีราคาแหละ ชิ้นละร้อยถึงสองร้อย เซนี่ครับผม โดยในการฟาร์มครั้งนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำการ steal เป็นหลัก แต่อาจจะลากมาเยอะๆ แล้วมุดดิน cloaking นะครับ แล้วก็กดกัมดูว่าในครึ่งชั่วโมงจะได้มากี่มากน้อยนะครับ เพราะว่าอาจจะ steal ได้ไม่สะดวกสบายมาก เพราะมอนชิ้นเนี่ยมันเยอะค่อนข้างจะมากครับ มันจะไม่เหมือน map อื่นๆที่เราเคยพาไป ถ้าเราลากมาเยอะมุดและกิมและใช้พลังของกัมเนี่ยที่ช่วยอัตราการ drop อะครับ มันอาจจะทำให้เราได้เยอะมากกว่าการ steal ด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ให้ก่อนนะครับ หลักการในการฟาร์มในอยุธยาชั้น สอง ณ คลิปนี้ครับ และการไปนะครับ ผมจะไปด้วย by World Moving นะครับ ผมจะไม่ได้ทำ quest ไปแบบปกติเนาะ ซึ่งถ้าใครอยากจะทำ quest ไปแบบปกติเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างขวาให้ก็ได้ ผมเคยทำ quest ไว้ให้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ครับ By World Moving Ticket ตัวนี้ ผมว่าเพื่อนๆมีกันเยอะแยะมากมาย ถ้าจะเอาสะดวกลงไปฟาร์มก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ โดยก่อนที่เราจะลงไปฟาร์ม Destroyer Armor จากเจ้ายักษ์กันนะครับ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาและรู้จักเราเป็นครั้งแรก ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ ห้าพัน Subscribe ครับ อยากถึงเร็วๆแล้วเนาะ และในช่องยังมีในส่วนของฟีเจอร์ Super Thanks ด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปของเราเป็นประโยชน์ และอยากสนับสนุนกันนะครับ ก็สามารถสนับสนุนให้กับทางผมได้เพื่อสร้างคอนเทนต์ดีๆให้กับเพื่อนๆดูในต่อๆไปครับ โดยการที่เราจะไปในส่วนของอยุธยาชั้น สอง เพื่อไปฟาร์มยักษ์นั้น ให้กด World Map ขึ้นมาครับ Default ระบบจะเป็นมิดการ์ดให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลือก Localizing ศูนย์หนึ่ง เลือกหัวข้ออยุธยา Dungeon ครับ แล้วเลือก Inside Ancient Mine ครับผม มันก็คืออยุธยาดัน ศูนย์สอง นั่นเอง แล้วให้เรา move ไปได้เลยครับตายักษ์ที่เราจะมาฟาร์มกันก็คือตัวนี้นะครับ ยักษ์มีใบด้วยเนาะ ใครมียาเขียวอะไรก็พกมาก็ได้นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยที่จะฟาร์มยักษ์ครึ่งชั่วโมงครับ และเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราจะได้ทั้งหมดมาเท่าไหร่ครับผม อ่ะ มาครับ หนึ่งนาทีกว่าๆครับ เดี๋ยวเราฟาร์มต่อกันอีกนิดหน่อย และเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันเนาะว่าได้อะไรมาบ้าง
Isn't easy to say, 'cause we haven't talked in a month. And when you see me with him, you'll probably think I moved on. Yeah, I lie to him when I say that I'm over you. Yeah, I know it's messed up.
ครึ่งชั่วโมงที่เราฟาร์มที่ยักษ์นะครับ เราได้ในส่วนของ Armor Destroyer มาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ผู้ สองร้อยยี่สิบ ครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของขยะจุกจิกแล้วกันเนาะ ส่วนอาวุธเนี่ยมันได้เป็นอาวุธ Crimson มา ผมก็โยนทิ้งไปหมดเลย เพราะอาวุธ Crimson เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างจะขายยาก และมันมีราคาแค่ สิบ เซนนี่เท่านั้นครับ ส่วนของอาวุธบัสตาร์ดหรือเสื้อ chainmail เนี่ยไม่ได้มาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านในส่วนของ Mystic Rogue Runestone มา สิบห้า อันกับขยะจุกจิกอีกนิดหน่อย โดยคลิปนี้นะครับผมจะไม่ขึ้น notepad ให้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีของที่น้อยมากและไม่ซับซ้อนครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปว่าผมขายได้เท่าไหร่ และเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขมาให้ด้วยครับ ขายขยะทั่วไปก่อนครับ พริกแดงได้ เก้า เซนนี่ กระจาดได้ สองร้อยเก้าสิบสาม เซนนี่ และผู้เราขายได้ สามร้อยเจ็ดสิบ เซนนี่ครับ ขยะทั่วไปเราจะได้มาทั้งหมด แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เซนนี่ครับผม ในส่วนของ Armor Destroyer นะครับ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ขายได้ราคา ห้าร้อยห้า เซนนี่ จะเป็นเงินทั้งหมด หกหมื่นหกร้อย เซนนี่ครับ เราก็จะได้เงินมาทั้งหมดรวมทั้งขยะทั่วไปด้วยนะครับ ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เซนนี่ครับ ผมบอกเลยไม่คุ้มครับ ต่อให้ไม่กดกัมก็ไม่คุ้มครับ เพราะว่าลงไปได้ขยะน้อยมากๆครับ แล้วก็ลงไปยากด้วย และถ้ายิ่งกดกัมเหมือนที่ผมกดอะครับ ยิ่งขาดทุนเละเทะเลยนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องมานะครับ ไปฟาร์มในสถานที่อื่นที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้า หรือในสถานที่ต่อไปที่ผมจะแนะนำไว้ในคลิปหน้าก็ได้นะครับผมใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงผมก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe หลังลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม และก็ฝากเอาไว้ขอความร่วมมือนะครับ ยังไงใครดูทั้งคลิป และดู live stream ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ก็ขอรบกวนกดไลค์กันนิดนึงนะครับ เพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันดันคลิปของผมขึ้นไปหน้า feed ของ YouTube เพื่อนๆท่านอื่น รวมถึงเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่แล้ว จะได้กลับมาดูคลิปของผมหรือไลฟ์ของผมกันมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ